กิจกรรม Infinity Lifestyle ห่วงใยนักปั่น
กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของครอบครัวข่าวเที่ยงกับเก็บมาฝากนะคะ สำหรับเก็บมาฝากวันนี้อย่างที่บอกไปในเบรกเมื่อสักครู่นะคะว่ามีความพิเศษสำหรับอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่ทางครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก ร่วมกับการกองทัพเรือนะคะจะมีกิจกรรม Infinity Lifestyle ห่วงใยนักปั่นค่ะแล้วก็ที่พิเศษมากกว่านั้นนะคะวันนี้สองนักปั่นที่จะไปร่วมกิจกรรมอยู่กับเราแล้วนาทีนี้นะคะขอเสียงต้อนรับน้องหวานหวานอรุณภาพานิชจรูนนักแสดงสาวสวยจากละครเรื่องหัวใจปัตภีและพิธีกรจากสีสันบันเทิงนะคะน้องหวานหวานนี่ได้รับฉายาด้วยนะนางฟ้านักปั่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหวานหวานค่ะอืม
ค่ะและอีกคนนึงนะคะขวัญใจของหลายๆคนเลยนี่น้องยอชยงศิลป์วงศ์พนิชนันท์ค่ะจากละครซีรีส์เรื่องเลือดมังกรตอน
สวัสดีครับ
อาจจะราย
สิงห์นะคะ
ยอดจัดรายการหน่อยครับ
ครับผม
จัดรายการแล้วเปิดไมค์แล้ว
ครับสวัสดีครับ
อ่า
วันนี้มาทำอะไรครับคุณน้ำหวานครับ
<laughs> ค่ะน้องยอสค่ะวันนี้เรามาโปรโมทนะคะกิจกรรม Infinity Lifestyle ค่ะซึ่งจะเกิดขึ้นวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมจะชวนไปปั่นกันนะคะกับสถานีวิทยุครอบครัวข่าวค่ะก็อย่างที่บอกว่าเริ่มต้นที่กองทัพเรือรับรองว่าสนุกแน่นอนก็สำหรับนักปั่นหน้าใหม่อะไรเงี้ยไปแจมกับเราได้เพราะว่าปั่นประมาณสิบโลเท่านั้นใช่ไหมคะพี่เอ็ม
ค่ะ
โดยประมาณครับโดยประมาณสิบโลแต่ว่าระหว่างสิบโลนี่ขออนุญาตใช้สิทธิ์ในฐานะที่เป็นคนไปร่วมด้วยนะฮะ
โดยประมาณอือฮึ
ค่ะ
ก็ใช้อ่าก็ต้องอ่าสิบกิโลเนี่ยก็จะมีที่แวะหลายๆที่หลายๆจุดเพื่อที่จะอ่าเข้าไปเรียนรู้ชุมชนด้วยแล้วก็เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของชุมชนด้วยนะฮะเพราะว่าอ่าไม่ค่อยได้มีคนเปิดเส้นทางทางประวัติศาสตร์ในทางฝั่งธนบุรีสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะไปปั่นกันอยู่ฝั่งพระนครตอนนี้ก็อีกครั้งหนึ่งเราก็พยายามจะเปิดเส้นทางใหม่ๆนะฮะเพื่อที่จะให้คนภายในชุมชนได้เรียนรู้กันด้วยเราเองก็จะเข้าไปเรียนรู้ชุมชนเขาด้วยฮะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะก็กิจกรรมนี่จะมีวันเสาร์ที่
อืม
ยี่สิบแปด มีนาคมนี้นะคะเราก็จะปั่นกัน
ครับ
เจ็ดโมงเช้าเลยใช่ไหมคะพี่เอ็ม
อืม โดยประมาณครับ
ค่ะ
ตื่นไหมคะยอดครับ
ตื่นครับ
สบายมาก
นะครับ
สบายมากนะคะ
<laughs> สบายมากค่ะ
อ่าให้พี่เอ็มลงรายละเอียดนิดนึงเรื่องเส้นทางเรื่องเส้นทางว่าจะปั่นเส้นทางไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ
ครับ อืม ก็เราจะเริ่มกันที่หอประชุมกองทัพเรือนะครับก็จะอยู่ภายในชุมชนกะดีจีนถ้าเกิดว่าเราจะเรียกอย่างนั้นนะฮะก็จะได้เห็นภาพชัดขึ้นสักนิดหนึ่งนะครับก็ผ่านมาออกมาจากหอประชุมกองทัพเรือนี่ก็เลี้ยวขวามานะครับเดี๋ยวจะไปแวะที่ไหนเนี่ยเรายังเป็นอุบไว้ก่อนนะตรงจุดนี้นะครับแล้วก็เข้าไปทางถนนวังหลังนะครับก็ตรงไปเรื่อยๆแล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายเข้าถนนอิสรภาพผ่านหน้าใช้ขออนุญาตใช้คำว่าผ่านก่อนนะฮะเอาไว้เป็นเซอร์ไพรส์ว่าผ่านไปทางหน้ากองทัพเรือนะครับไปเลี้ยวเข้าทางวัดกัลยาณมิตรนะครับและไปเลาะเส้นแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนั้นสักนิดหนึ่งผ่านศาลเจ้าเจ้าแม่กวนอิมแล้วก็วัดประยูรตรงจุดนั้นนะฮะสามจุดจากหลักนะฮะแล้วก็ผ่านไปทางซานตาครูสนะครับตรงเนี้ยตร้งซานตาครูสเนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์เออจะมีแวะนานหน่อยเราจะ
อืม โอ
อือหือ
ชวนไปดูชุมชนหรือว่าคนที่อยู่ในชุมชนนั้น
อือหือ
ค่ะ
มีความน่ารักอยู่หลายๆเรื่องตรงนั้นนะครับ
โอ้โฮเส้นทางนี่ก็เรียกว่าน่าสนใจแล้วนะคะเป็น
ค่ะ
อืม
เส้นทางประวัติศาสตร์แล้วก็สวยด้วยหวานๆเคยไปปั่นแถวนั้นเปล่า
ใช่ค่ะ ก็เคยเอ่อเคยได้แต่ขับผ่านค่ะที่จริงเนี่ยกับเอ่อเดินเล่นเนาะขับเอาขับรถไปแล้วก็ไปเดินเล่นแถบทางวัดซันตาครูซหรือว่าชุมชนกุดีจีนนะนะคะแต่ว่ายังไม่เคยไปปั่นเส้นนั้นเพราะว่ามันอาจจะต้องเป็นใช้ลักษณะจักรยานพับอะไรอย่างเงี้ยที่แบบพกไปปั่นอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นจักรยานเล็กหน่อยหรือว่าอาจจะปั่นออกมาจากบ้านใครที่อยู่แถวนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตื่นเต้นค่ะจะเป็นครั้งแรกที่มาปั่นกับพี่ๆสถานี
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อืม
วิทยุครอบครัวข่าวนะจะเป็นเส้นทางที่สนุกมาก เห็นว่าที่บอกว่าอุบเซอร์ไพรส์ไว้เนี่ยเราเจอสถานที่สวยๆที่บอกได้เลยว่าแบบถ่ายรูปไปนี่ต้องแบบ
อืม
in trend แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะโอ้แค่คิดก็สวยแล้วนะคะสำหรับคนที่ไปปั่นน้องยอดล่ะเป็นยังไงบ้างครับเตรียมตัวยังไงบ้าง
ครับ อืม
ครับก็ปั่นเล่นแถวบ้านก่อนครับเตรียมตัวเตรียมตัวครับ
เหรอ อ่ะยอดที่ปั่นมา ไม่น่าเชื่อนะฮะว่ายอดปั่นมาได้ไกลมากช่วงหนึ่งนะฮะปีที่แล้วเราไปปั่นด้วยกันกับวิทยุครอบครัวข่าวเหมือนกันไหนเล่าบรรยากาศปีที่แล้วหน่อยว่าเราไปปั่นยังไงบ้าง
ครับ สนุกครับแล้วก็ได้ให้อาหารลิงด้วยครับ
อันนั้นเป็นเส้นทางที่บางขุนเทียน
ใช่ครับ
เนาะ อ่ะแล้วก็ปั่นไปกี่กิโลจำได้ไหมฮะ
ประมาณสิบห้ากิโลครับ
โอ
แน่ใจ
้
มีคนถามยอดตลอดว่าปั่นไปสิบห้ากิโลยอดเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
<laughs> น้องตอบความจริงเสมอน่ารักมาก
สิบห้ากิโลนี่คือ
ใช่
อืม
สูงสุดที่เคยปั่นได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อจริงๆแล้วอยากจะปั่นมากกว่านี้ไหม
ยากครับจริงๆสิบห้ากิโลก็เหนื่อยแล้วครับ
อืม
เหนื่อยนะเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
แต่ให้ปั่นปั่นได้อีกไหม
อืม
มันได้อีก
นะ
นะสนุก
ครับ
เดี๋ยวจะฝากยอดไปกับหวานๆอยู่ว่ายอดชอบปั่นมากนะครับ
ค่ะ ใช่
เออ
ใช่ค่ะเดี๋ยวดูแล
สำหรับเส้นทางนี้ก็ถือว่าเบาๆสำหรับนักปั่นนะคะสิบ
อืม
ค่ะใช่ใช่
กิโลไม่เหนื่อยมากแล้วก็ได้แวะสถานที่สำคัญด้วยพูดถึงเรื่องของไลฟ์สไตล์การปั่นจักรยานนี่ตอนนี้หลายคนหันมา
ค่ะ
อืม
สนใจนะคะแล้วก็มีทางปั่นจักรยานสวยๆเยอะมากเลยอยากให้หวานๆเล่าประสบการณ์หน่อยของการเป็น
ครับ
ค่ะ
นักปั่นว่ามันมีความประทับใจหรือว่ามันมีความสุขตรงไหนบ้าง
ค่ะที่จริงเอาความสุขที่ได้รับนะคะที่จริงแต่ละคนเนี่ยจะได้ความสุขที่แตกต่างกันไปแต่ว่าหลักๆเลยของหวานเนี่ยหวานรู้สึกว่าเอาที่ได้กับตัวเองอะหวานได้เรื่องสมาธิอะไรเงี้ยมันได้อยู่กับตัวเองจริงๆอย่างเช่นเวลาอยู่ในเมืองอย่างเงี้ยเราจะเจอผู้คนมากมายเจอสื่อมันจะเป็นเหมือนแบบเรารับแต่สื่อภายนอกแต่พอเวลาเราได้ปั่นจักรยานแล้วได้อยู่กับธรรมชาติมันมีแค่ตัวเราจักรยานแล้วก็สิ่งรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะไม่แบบมันเหมือนมันรู้สึกอิสระมากๆนะคะอันนี้คือสิ่งที่ได้กับสองคือแน่นอนมันได้เรื่องการออกกำลังกายหัวใจหวานแบบแข็งแรงขึ้นเยอะมากเป็นโรคน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เจ็บหนักๆน้อยมากเลยแล้วก็รวมทั้งได้เพื่อนแล้วก็ครอบครัวใหม่ๆที่อย่างตอนนี้ใครจะเจอหวานที่เชียงใหม่เนี่ยบ่อยมากเพราะแทบ
อา ค่ะ อ้อ อืม
อืม
หลายคนแซวมีบ้านที่นั่นหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะมีเพื่อนๆพี่ๆที่สนิทกันแบบ
อืม
เหมือนรู้จักกันมานานมากแต่คือเชื่อมกันด้วยมิตรภาพของจักรยานอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นเป็นสังคมที่น่ารักมากคือมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเคยบอกหวานว่าเออลองดูนะว่ามันจริงหรือเปล่าว่าแบบพอทุกคนแบบขึ้นบนอานจักรยานแล้วปั่นอ่ะทุกคนดูแบบเท่าเทียมเป็นพี่น้องกันคือเราไม่มีการมาแบบเอ้ยเธอใช้จักรยานอะไรฉันใช้อะไรอะไรเงี้ยมันมีแต่แบบ
ค่ะ อ๋อ
เอ้ยเป็นยังไงบ้างเอ้ยเป็นตะคริวหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมีแต่ความช่วยเหลือกันใช่มันมันเป็นสังคมที่แบบน่ารักอะไรเงี้ยก็เลยชอบแล้วก็ติดใจค่ะ
ก็ช่วยกัน อืม ดูแลกัน
ดูแลซึ่งกันและกันใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะพูดถึงเชียงใหม่นี่คือชอบ ชอบเชียงใหม่ไปปั่นบ่อย
ชอบที่ไปปั่นที่เชียงใหม่ใช่ส่วนมากปัจจุบันเวลาไปเชียงใหม่ทีไรก็จะเอาจักรยานขึ้นเครื่องไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
ชอบเชียงใหม่ เพราะว่ามันแตกต่างจากที่อื่นที่ไปปั่นยังไงบ้างคะ
ดอยเยอะค่ะ
อ๋อ
<laughs> ชอบปั่นขึ้นดอยใช่ที่จริงก็ไปไปขึ้นมาหลายดอยเหมือนกันแรกๆก็จะไปเอ่อแรกๆอาจจะไปเป็นไอ้ตรงห้วยตึงเท่าก่อนมันจะมีทาง
<chuckles> ค่ะ
อ่าอืม
ยาวๆแล้วเป็นเนินมันก็ยังไม่
อืม
อืม
เป็นดอยมากแล้วก็หลังๆก็คือเหมือนแฟนๆเขาจะแซวว่าแบบเป็นเด็กเก็บดอยหรือเปล่าอะไรเงี้ยจะมีแบบดอยสุเทพมีปั่นแม่สลองมีปั่นเอ่ออินทนนท์อินทนนท์นี่ไปแบบเหมือนเป็นประจำปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
โอ้
อืม
ก็มี อะไรอีกอะดอยตุง
โอ้โฮ
มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆที่อยู่เหมือนกันใช่
จะเก็บครบทุกดอยจริง ๆ นะเนี่ย <chuckles>
<laughs> ก็สนุกดีค่ะมันมันเหมือนได้เอาชนะตัวเองคือมันมันถามว่ามันเหนื่อยไหมมันเหนื่อยแต่พอขึ้นไปแล้วมันคุ้มค่ามากกับแบบวิวหรือความพยายามมันเหมือนเราได้ ทำมันกับมืออะเรารู้สึกแบบทุกวินาทีที่ขึ้นไปมันมีค่ามากแล้วมันสวยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยติดใจและอากาศมันดีมากจริงๆค่ะ
โอ้ อื
อืม
อือฮึ
ม
ถามถามได้ไหมว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้มาขี่จักรยาน
ค่ะ อะไรเป็นแรงบันดาลใจทำให้ขี่จักรยานอาจจะเป็นเพราะหวานชอบชีวิต outdoor อยู่แล้วอย่างตอนเด็กๆหวานจะชอบขี่ม้าบาสเกตบอลวิ่งเจ็ตสกี
อืม
อืม
อะไรเงี้ยคือชอบเป็นเด็กอยู่ชอบอยู่นอกห้องแอร์เพราะว่าเมื่อก่อนเป็นภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกฟุดฟัดฟุดฟัดไม่ชอบอยู่ในห้องแอร์หรือในเมืองแต่ว่าพอได้ออกไปเจออากาศข้างนอกอะ
ค่ะ
happy ที่จริงเมื่อก่อนคือติดเรียนขี่ม้ามากคือเรียนตั้งแต่แปดขวบจนถึงสิบห้าขวบแต่พอมันถึงช่วงที่แบบเอ้ยจะเป็นนักกีฬาหรือว่าจะอะไรอย่างนี้แล้วเนี่ยเรารู้สึกแค่ว่าแบบ
อืม
เอ้ยเราต้องการที่จะเอ่อติวอย่างเข้ามหาวิทยาลัยดีๆเข้าจุฬาเข้าอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกโอเคพออันนี้เป็นแค่งานอดิเรกที่เราชอบอะไรเงี้ยค่ะแต่พอโตขึ้นมามันก็มีแต่เข้าฟิตเนสใช่ไหมคะเราต้อง
ค่ะ
อืม
อา
ดูแลตัวเองมันก็อืมฟิตเนสมันก็ห้องแอร์อะไรเงี้ยก็คือโชคดีที่ได้รับเอ่อคำแนะนำจากพี่ที่สนิทกันที่เขาบอกว่าเอ้ยมาปั่นจักรยานกันคือตั้งแต่ตอนนั้นยังไม่เห็นใครปั่นเลยอะไรเงี้ยเราไปปั่นกันไกลๆเส้นเส้นแบบพวกเอ่อเขาชีจันทร์เส้นทางแถบสัตหีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม โอ้โฮ
ซึ่งก็ติดใจแรกๆคือแบบติดใจเรื่องแบบเอ้ยมันมันเจ๋งอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราได้
อา
เดินทางไปแบบเหมือนเราเดินด้วยเท้าแต่ว่าอันนี้มันจักรยานมันก็เร็วขึ้นแล้วมันก็เห็นรายละเอียด
อืม
detail ของวิถีชีวิตคนเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ เรื่องราวระหว่างทางเยอะแยะด้วยนี่ปั่นมากี่ปีแล้วนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เกือบสองปีค่ะเกือบสองปีแต่ว่าจริงจังที่เริ่มแบบ
อืม
train แข่งขันด้วยก็ประมาณปีปีนิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือหือ
โอ้ โอ้ สุดยอดเลยเนาะ
<laughs> ค่ะ
น้องยอด น้องยอดล่ะ เป็นยังไงบ้าง เริ่มต้นปั่นจักรยานมาตั้งแต่ตอนไหนคะ
ตั้งแต่ตอนที่ <laughs>
ไม่ทราบ
ไม่ทราบครับ
จำได้ไหม
จริงจังปีที่แล้วเนาะ
ครับ
เฮ้ยเหมือนเราเป็นพี่น้องกันเลย
<laughs> อาจจะยังเป็นเป็นเด็กมั้งใช่ไหมส่วนมากก็จะปั่นแต่ปั่นแถวบ้านบ่อยไหมคะ
ใช่ แถวบ้านก็บ่อยครับ
เนาะใช่ไหมเหมือนตอนเด็กๆเราก็จะปั่นกันเล่นกับเพื่อนๆอะไรอย่างงี้มีแก๊งๆในหมู่บ้านอะไรอย่างงี้ไหม
มีครับเมื่อก่อนในปั่นแก๊งเลย
อืมใครเป็น
อ
อืม
หัวหน้าแก๊ง
ืม
มีรุ่นพี่รุ่นพี่
อ๋อ
รุ่นพี่
โอเค <laughs> เราต้องให้รุ่นพี่เขานะคะอืม
อ๋อ นี่อยู่ในทีมใช่ไหมคะปั่นกันเองกับเพื่อนๆแถวแถวบ้านมันสนุกตรงไหนน้องยอสปั่นจักรยาน
ครับ ใช่ มันสนุกตรงที่แบบว่าถ้าไปปั่นแบบจริงจังเขาก็แบบมีความสามัคคีแล้วก็ ไปกับพี่ๆจักรยานเขาจะช่วยเหลือกันแล้วเขาแบบทักทายกันแบบเหมือนครอบครัวเดียวกันครับ
อืม
อ๋อดูแลกันอันนี้
ใช่
อืม
ปั่นแถวบ้านแล้วอยากจะไปปั่นที่ไหนเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
ก็อยากจะไปปั่น ปั่นได้หมดเลยครับ
โอ
ครับ
อืม้
แต่
ต้อง
มีทริป
ขอ
พาไปเนิ่นๆใช
ที่ไหน ได้หมด่เลย
ใช่ครับ
อืม
ยอดบอกว่ายอดปั่นให้ทุกที่ขอให้เอาจักรยานมาให้ยอดเท่านั้นแหละครับยอดจะไปครับนะ
อืม
ได้ได้อืม
เออ นะคะเพราะฉะนั้นกิจกรรมที่จะจัดขึ้นวันเสาร์นี้เนี่ยมีความพิเศษนะคะดูสถานที่ที่เมื่อกี้ทางพี่เอ็มเล่าให้ฟังไปก็ตัวสถานที่เนี่ยน่าสนใจแล้วนะคะแล้วก็ไปทำกิจกรรมร่วมกันไปเจอน้องหวานหวานไปเจอน้องยอชด้วยนะคะน้องหวานหวานนี่ก็มีคนตาม follow เยอะนะแล้วก็ถามว่าเป็นนักกีฬาปั่นจักรยานเนี่ยยังสวยดูแลตัวเองเนี่ยเวลาปั่นจักรยานแล้วดูแลตัวเองด้วยเนี่ยมีเคล็ดลับยังไงบ้างคะ
อ๋อ ค่ะ ที่จริงมันเป็นมันไม่เชิงเป็นเคล็ดลับแต่หวานว่าต้องมีวินัยในการทำมากกว่าเช่น
ค่ะ
เออเรารู้ว่าแบบแดดมันร้อนใช่ไหมคะต้องทายากันแดดแล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวอะไรเงี้ยบางครั้งคนจะรู้สึกว่าเอ้ยมันอึดอัดมันอะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วพอใส่ไปมันจะชินค่ะหรือผ้าปิดหน้าก็ตามแบบที่มันจะมีรูหายใจอะไรเงี้ยบางคนแบบโอ๊ยอึดอัดแต่ที่จริงใช้ไปสักพักมันก็จะชินเองคือร่างกายเรามันจะชินเองอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ยากันแดดคือบางครั้งอย่างผู้หญิงก็จะห่วงเรื่องฝ้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือที่จริงแล้วแว่นน่ะมันจะปิดไปครึ่งหน้าแหละกับผ้ามันก็แทบจะปิดหมดแล้วแต่ว่าเราก็ทาอีกชั้นหนึ่งด้วยเพื่อที่ให้แบบเวลาแดดมันเข้ามามันจะได้เหมือนแบบมันก็ช่วยกรองกันหลายๆชั้นแล้วก็ถ้าเกิดคุณรู้ว่าคุณจะต้องปั่น
อืม
touring หรือคุณคุณปั่นยาวๆวันเนี้ยคุณก็ต้องเอาไปเติมเพราะว่ายากันแดดอาจจะสักสองชั่วโมงอย่างเงี้ยไหนมือคุณจะไถหน้านู่นนี่นั่นเช็ดปงเช็ดปากออกหมดละค่ะใช่เพราะฉะนั้นก็ต้องพกเติมทุกสองชั่วโมงได้ค่ะจะดีเพราะหวานเองก็ก็พกหลังไว้เวลาไปปั่นยาวๆก็จะโดนแบบเตือนกันเราก็ในแก๊งก็จะเตือนกันว่าเอ้ยเติมยากันแดดกันหรือยังอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นใช่เพราะก็ต้องดูแลด้วยเพราะแดดไม่ใช่แค่เรื่องฝ้าหรือความสวยความงามอย่างเดียวเรื่องแบบรังสี
ต้องพกไว้เลย อา อืม
ยู วี ที่เป็นผลร้ายต่อผิวอะไรเงี้ยค่ะมันก็เยอะเหมือนกันใช่
อาใช่
อืม
อ๋อ
อือหืออือหือ
นี่คือแบบปั่นไปก็ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องการดูแลตัวเองด้วยเนาะ
ใช่หวานว่ามันเหมือนกีฬาหลายชนิดเหมือนแบบเหมือนคุณเล่นบาสเกตบอลแล้วบางคนที่แบบรู้สึกว่าเอ้ยเขาต้องการสร้างความแข็งแรงข้อเท้าเขาก็ต้องมีตัว support ข้อเท้าหรืออะไรประมาณเนี้ยหวานว่ามันเป็นหรือนักกีฬาเทนนิสที่รู้ว่าแบบเอ้ยเหงื่อมันจะนู่นเอ่อเหงื่อมันจะลงมาที่หน้าที่ตาก็ต้องมีแบบผ้าที่เอาไว้ซับเหงื่อตรงข้อมือหวานว่ามันเหมือนการกีฬาทุกชนิดเหมือนกันคือที่จริงเราสามารถหาทางป้องกันได้อยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราจะแบบทำหรือเปล่าค่ะ
อืม
อืม
อื
อือ
โอ้ อันนี้สำคัญ
ใช่ใช่
ขอขอคำแนะนำนิดหนึ่งฮะหวาน
ค่ะ
ค่ะ
ว่าในหลายๆคนอย่างพี่เนี่ยเพิ่งจะมาปั่นระยะยาวๆเนี่ยประมาณสิบสองโลเนี่ยตอนอายุสี่สิบแล้ว
ค่ะค่ะ
อ
แบบว่า
อ๋อ
า
โห
ค่ะ
มันมันดูแบบขาดทีนี้คนโดยทั่วไปอ่ะเราจะแนะนำเขายังไงว่าลองให้ออกมาลองดูว่าเพราะส่วนใหญ่เนี่ยคนเห็นจักรยานปุ๊บโอ้ยปั่นขี่แถวบ้านเท่านั้นแหละไม่อยากไปไหนไกล
<laughs> ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
คำแนะนำจะทำคำแนะนำให้เขายังไงว่าลองเอาชีวิตตัวเองออกมาปั่นยาวๆดู
ได้ค่ะที่จริงแล้วโอเคถ้าเกิดเป็นเป็นเอาเป็นเด็กที่แบบอย่างวัยรุ่นอย่างเงี้ยสมมติถ้าอยากลองปั่นแล้วแบบไม่รู้จะปั่นกับใครที่จริง
อืมค่ะ
ฮะ
เข้า Google ก็ง่ายนะคะ search หาทริปมันก็จะมี
อ๋ออืมอืม
ทริปบอกไว้เลยอย่างเออเว็บไซต์อย่างเว็บไซต์ของที่พี่โนบิตะทำไทย เอ็ม ที บี อย่างเงี้ยมันจะบอกเลยว่ามีทริปไปไหนไปไหนบ้างแล้วก็ไม่ต้องกลัวที่จะออกไปเจอคนใหม่ๆเพราะว่าวันที่คุณไปเจอคนใหม่ๆก็มีคนใหม่ๆอีกหลายคนมาเจอด้วยกันเหมือนกัน
ค่ะอ่า อืม
อ
อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
า
หรือว่าที่จริงถ้าเกิดรู้สึกว่า เอ้ยอยากขอลองปั่นให้แบบบางคนรู้สึก balance ตัวเองไม่ดีซ้อมปั่นก่อนอะไรเงี้ยก็ลองเริ่มจากจุดง่ายๆแบบเอ่อสวนสาธารณะใกล้บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันก็ได้อยู่เหมือนกันหรือว่าบางคนก็ไปซ้อมในยิมนะหวานเจอหวานเข้า
อืมใช่
เหรอ
ยิมอย่างเงี้ยใช่บางคนบอกว่าเอ้ยเขากลัวแรงขาเขาไม่พออะไรอย่างเงี้ยประมาณ
โอ้
ค่ะ
นั้นอืมหวานว่ามันก็มันก็เป็นเรื่องน่ารักน่ารักหรือแทนที่เราจะแบบเดินไปร้าน
อืม
อาหารร้านกับข้าวร้านอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ปั่นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืมไม่ไม่น่ากลัวใช่ไหมถ้าเกิดว่าคนเริ่มต้นมาปั่นสักสิบห้ากิโลอย่างยอดคราวก่อนเนี่ย
ที่จริงก็ไม่น่ากลัวแต่ถามเมื่อยไหมนิดนึง
เมื่อยครับ
เมื่อยใช่ไหมก็คือที่จริงแล้วมันอย่างนี้ค่ะเอ่ออย่างตอนหวานเริ่มแรกๆเนี่ยก็เมื่อยมากคือ
ค่ะ
ตามหลักเนี่ยพอผ่านสองอาทิตย์ไปแล้วมันจะเริ่มไม่เมื่อยแล้วเพราะร่างกายเรามันเริ่มชินระบบของร่างกายมันจะเริ่มจำว่าอ๋อเดี๋ยวมันจะมีการก้มแบบนี้นะหรืออะไรอย่างเงี้ย
อา ค่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะมันเหมือนมันเหมือนแรกๆที่เรานั่งพิมพ์คอมพิวเตอร์แล้วก็แบบปวดคอหรืออะไรเงี้ยมันมันมันเหมือนกันคือร่างกายเรายังไม่ชินแต่พอเราเริ่ม
อืม
เอ่อมีการบวกกับการ warm up warm down ยืดกล้ามเนื้อมีแบบดึงแขนดึงอะไรอย่างเงี้ยบ้างอะค่ะมันก็จะทำให้แบบดีขึ้น
เออมันก็เริ่มชินไปเอง
อืม
ใช่มันจะเริ่มชินไปเองแล้วก็เออเหมือนชั่วโมงบินหลายคนถามว่าเออทำไมหวานแบบจริงจังแล้วดูแบบต้องซ้อมบ่อยๆคือหวานบอกว่าซ้อมบ่อยๆเพราะว่าหวานจะต้องมีแมตช์ที่แข่งด้วยจักรยานเหมือนชั่วโมงบินถ้าคุณยิ่งใช้เวลาอยู่บนเขาหน้าเนี้ยคุณจะรู้สึกคล่องตัวมันเหมือนคุณกับเขาเป็นอุปกรณ์ชิ้นเดียวกันเหมือนบางคนที่เป็นนักวาดภาพแล้วรู้สึกว่าโอ้พู่กันนี่เหมือนเป็นนิ้วเขาอีกนิ้วหนึ่งคือแบบ
เนาะ ค่ะ อืม
อืม
คล่องมากอะไรเงี้ยทุกอย่างเป็นชั่วโมงบินหมดอืมค่ะ
เออ อืมค่ะ ก็เลยต้องฝึกเรื่อย
อืมอืม
ๆเนาะ
ก็ฝึกใช่ก็ฝึกเอ่อพยายามฝึกทุกวันค่ะที่จริงอาจจะมีพักวันหนึ่งเต็มๆเลยต่อ้สัปดาห์ใช่ค่ะอือฮึ
ค่ะ โอ ฝึกทุกวันเลยอืม ค่ะจะแข่งนี่รายการไหนคะครั้งต่อไป?
ครั้งต่อไปเป็นที่จริงเดี๋ยวพอไปปั่นกับครอบครัวข่าวเสร็จก็บินไปเชียงรายเลยค่ะวันที่ยี่สิบแปดบินไปเชียงรายตอนบ่าย
ค่ะ อา
เพราะว่าเดี๋ยวไป brief เรื่องการแข่งสามเหลี่ยมทองคำไตรกีฬาค่ะที่เชียงราย
โอ
แข่งวันที่ยี่สิบ้เก้าวันรุ่งขึ้น
เป็นไตรกีฬาเลย
เป็นไตรกีฬาแต่ว่าหวานลงแบบทีม
ได้ยินชื่อแล้วขนลุกเลย
<laughs> มันสนุกค่ะคือปีที่แล้วหวานไปครั้งแรกแล้วก็ติดใจมากเพราะว่า
เออ
มันมันเป็นเอ่อว่ายน้ำในแม่น้ำโขงอะค่ะก็คือเป็นลาวแล้วก็ปั่นในไทยแล้วก็ไปวิ่งในพม่าอะไรเงี้ยหวานกำลังพยายามอยากฟื้นฟูเรื่องการวิ่งคือมีช่วงหนึ่งหวานใช้เข่าแบบ
อ๋อค่ะ อืม อืม
เยอะอย่างเช่นแบบเมื่อก่อนซ้อมเต้นก็ไม่ใส่รองเท้าเต้นบนพื้นไม้อะไรเงี้ยตอนเด็กๆมันก็เลยแบบมันเหมือนมันเจ็บเรื้อรังมาอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เริ่มจะฟื้นฟูอยากจะเล่นได้ทั้งสามอย่างแต่ว่าตอนนี้คือลงแบบทีมคือเหมือนเหมือนส่งไม้ผลัดอะค่ะเช่น
ค่ะ อืม ค่ะ อ
อ่า
คนนึงว่ายน้ำเสร็จปุ๊บก็เอามันจะเป็นตัวชิปส่งสัญญาณที่ข้อมือสายเอ้ย
า
อืม
โทษค่ะข้อเท้าแล้วมาส่งที่ข้อเท้าหวานแล้วพอหวานปั่นครบเอ่อห้าสิบสองโลหวานก็ส่งให้เพื่อนที่เป็นนักวิ่งไปวิ่งในพม่าอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอ
มั้
อืม
น่าสนุกนะ
นเป็นความสัมพันธ์ใช่สามประเทศซึ่งมันมันเหมือนแบบ Match of the Year หวานชอบมากแล้วอากาศมันดีมากจริงๆอืม
โอ้โฮ
ได้ยินเป็นไงฮะ
พลังเยอะจริงๆ
ได้ยินได้เป็นไงฮะพอบอก
โอ้โฮ ต้องโอ้โฮเลยนะ คือถ้าไม่ฟิตจริงนี่ไม่ได้นะ
แต่มันสนุกนะคะ มันสนุกมันสนุกจริงๆค่ะที่จริงหลายคนเริ่มจากการไปดูแล้วติดใจอย่างเช่นพี่ที่หวานรู้จักท่านหนึ่งตอนนี้เขาเป็นหญิงไทยที่เป็นนักไตรกีฬาแบบมือวางอันดับหนึ่งอ่ะคือเขาเริ่มจากเพื่อนชวนไปวิ่งขำๆหกโลที่ภูเก็ตลากูน่าไตรกีฬามันจะเป็นปลายปีประจำปีเหมือนกันอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเขาก็แบบเออหกโลจิ๊บจิ๊บอะไรอย่างเงี้ยพอไปวิ่งปุ๊บโอ้โหแบบแฮกอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนเขารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ละแล้วไอ้คนที่
เออ
ท้าทาย
มันวิ่งเป็นร้อยโลนี่มันทำได้ยังไงเขา
อ่า
อืมค่ะ
อืม
ก็เลยฝึกตัวเองฝึกจนเนี่ยค่ะปัจจุบันนี้คือแบบเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จริงมันท้าทายแล้วพอไปอยู่ใน
เออ
พอไปอยู่ในบรรยากาศแบบนั้นอะมันฮึกเหิมอะค่ะเพราะแต่ละคนดูแบบ active มากอะอืมสนุกจริง
อืมคือ พี่เอ็มถามว่ารู้สึกไง คือจริงๆมันคือใจมันต้องมาก่อนเนาะ
ๆใช
ใช่
ของแบ่บนี้เนาะ
ฮะ
ใช่ตอนเนี้ยเพื่อนเยอะมากเพื่อนหวานๆน่าจะแบบเกือบยี่สิบคนแล้วอะที่ตอนแรกไปเชียร์แล้วตอนนี้แบบ
เออ
ไปปั่นด้วยใช่ไหมอ๋อ
ปั่นเริ่มแบบหวานเราจะออกจักรยานแล้วนะเราจะไปปั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ใช่มันสนุกจริงๆค่ะ
อ่านั่นแหละฮะที่ให้เล่าไปเนี่ยเพราะว่าวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยจะไปเจอมือโปร
อ๋อ
อ๋อ
จริงๆแล้วก็จะมาแนะนำว่าวิธีการเริ่มต้นจิตใจเริ่มต้นยังไงแล้วก็คนที่มีจิตใจแล้วจะต้องเตรียมพร้อมร่างกายยังไงแล้วก็
ค่ะ อือหือ
ค่ะ
จัดการชีวิตยังไงที่จะให้ไปถึงผ่านขี่จักรยานสักสิบสองโลหรือว่าสิบห้าโลสบายๆจะเป็นยังไง
อา ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะ
อา อีกสองอาทิตย์เองนะน้องยอช ตอนนี้เตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ค่ะ
เตรียมตัวไหม
ก็
เดี๋ยวพี่หวานชวนไปปั่น
อย่างตัว
เออไปกับพี่หวานก็ได้นะ
<laughs> นะนะอืม
อืม
ค่ะ
ยอดคิดหนัก
<laughs>
อ่าอ่าลองดูเนาะแต่ว่ายอดสบายอยู่แล้วสิบสองโลเนี่ยยอดสบายแล้วล่ะ
ค่ะ เคยปั่น สิบห้า โลมาแล้วเนาะเออ
อ่า
ช่วงที่ปั่นจักรยานถามน้องหวานต่อว่าเคยมีเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
ค่ะ
มีเรื่องตื่นเต้น มีเรื่องประทับใจระหว่างการปั่นบ้างไหมคะ
มีเยอะมากเลยนะคะที่จริงก็เอาเอาเรื่องตื่นเต้นก่อนดีกว่าที่แบบเป็นอุบัติเหตุที่แบบเอ่อทำให้หวานรู้เลยว่าเวลาขึ้นจักรยานทีไรต้องใส่หมวกกันน็อกอะไรเงี้ยค่ะก็คือปั่นซ้อมหวานจะซ้อมเส้นพัทยา
อืมค่ะ อ๋อค่ะ
ระยองเส้นสุขุมวิทใหญ่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเวลาปั่นไปเป็นช่วงเย็นพอปั่นกลับปุ๊บวันนั้นมันประมาณอันนี้เรื่องเกิดขึ้นน่าจะประมาณเกือบปีที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะปั่นกลับเนี่ยประมาณทุ่มกว่าๆก็
ค่ะ อืม ค่ะ
drafting drafting คือการที่มีคันหน้าปั่นบังลมแล้วเราก็จี้ตามเพื่อที่แบบให้เขากันลมให้อะไรเงี้ยค่ะ
อา ค่ะ
ก็ซ้อมอยู่กับพี่ที่เป็นโค้ชแล้วทีนี้มันก็มีรถเครนรถยีราฟอะรถตักดิน
อ๋อค่ะ
มันก็ตักของมันอยู่ทางซ้ายเราก็ไม่ได้สนใจอะไรพอเราเริ่มเข้าไปใกล้เขาปุ๊บเนี่ยเขาก็หันหัวออกมาข้างนอก
โอ้
คือ
อ๋อ
คือเขาอะไม่หันโดนไอ้ถนนเอ่อรถในถนนหรอกแต่ว่าเราอะปั่นชิดซ้ายอยู่ไง
ค่ะ
อ่า
ก็จะโดนเรา
อืม
โอ้โหวินาทีนั้นแบบสมองทำงานเร็วมากเลยอะพอเห็นปุ๊บแบบในใจแบบเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อืม
อ้อ
มองหลังแล้วรีบเบี่ยงออกเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โฮ
ก็ที่จริงคือโชคดีว่าเบี่ยงออกทันแต่ว่าหวานอะกำเบรกช้าคือหวานแบบอาจจะกำเบรกช้าไปหน่อยก็เลยไปชนพี่คนข้างหน้าไปชนล้อหลังเขา
อืม ค่ะ
ส่วนมากคนที่ชนเนี่ยคนหลังจะล้มหรือไม่ก็คนน้ำหนักเบาล้มก็คือพี่เป็นผู้ชายมันเป็นผู้หญิงหวานก็เลยล้มหวานก็เลยล้มแบบตะแคงแล้วคูดไปแล้วก็แบบหัวแบบป๊อกแบบทีนึง
อา อ๋อ
รู้สึกเลยว่าท้ายทอยคือตรงท้ายทอยแต่ว่ามีหมวกกันน็อกอยู่อะค่ะมันน็อกลงไป
ค่ะ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะแล้วคือเจ็บมากคือหัวชาไปเลยแบบภาพดำเลยอะไรเงี้ยแล้วก็
อืมอืม
อ๋อ
น้ำตามันไหลออกมาคือมันเจ็บอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
เห็นเห็นเป็นรถกระบะแบบที่วิ่งตามมาแบบจอดอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็
ค่ะ
มีคนเอ่ออุ้มขึ้นรถกระบะอะไรเงี้ยไปโรงพยาบาลใช่แล้วก็พอสักพักหนึ่งพอมันเริ่มได้สติภาพมันถึงเริ่มชัดเหมือนตอนแรกเราลืมตาแล้วมันเห็นเป็นรังผึ้งอะไรอย่างเงี้ยสีดำๆหมดเลยซึ่งก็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 อันเนี้ยค่ะเป็นเรื่องไม่คาดฝันคือใครจะไปคิดว่ามันจะหันหัวออกมาอะไรประมาณนั้นแต่ก็ถือว่าโชคดีที่ใส่หมวกกันน็อกหวานเลยจะบอกว่าแบบยังไงก็ตามเด็กๆถ้าคิดว่าถึงปั่นใกล้ๆบ้านก็ตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะสิ่งไม่คาดฝันคือได้เช่นหมาตัดหน้าแมวตัดหน้า
อ๋อ อืม ค่ะ อานะ เออ เราไม่รู้เนาะอืม
ยางแตกใช่มันไม่มีทางรู้ได้หมวกกันน็อกแบบหลักร้อยเองแต่ว่า
ค่ะ
save ชีวิตคุณได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
โอ้โฮแต่ว่าครั้งนั้นนี่ก็โชคดีที่มีสติด้วยอะนะอืม
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องค่ะถือว่าโชคดีมาก
โอ้ ค่ะ ก็ได้ประสบการณ์หลายอย่างนะเป็นเรื่องน่าประทับใจ
ค่ะ
แล้วก็มีประโยชน์มากสำหรับการปั่นจักรยาน
ค่ะ
ก็เลยอยากจะเชิญชวนคุณผู้ฟังนะคะ
อืม
อ่า ให้น้องยอดได้เชิญชวนคุณผู้ฟังหน่อยไปร่วมกิจกรรมกันวันที่
อืม
ยี่สิบแปด นี้ค่ะ
ครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับเพื่อนๆไปปั่นจักรยานด้วยกันนะครับวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับแล้วก็จะได้ออกกำลังกายแล้วก็ไปดูวัฒนธรรมต่างๆด้วยครับแล้วก็ได้ดูเมืองที่เรายังไม่เคยไปด้วยครับ
โอ้ นะคะ
ติดต่อได้ที่ไหนคะน้องยอช
ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หก หนึ่ง ศูนย์ หก ครับ
อ่า รับเพียง
อืม
สามสิบ ท่านเท่านั้นนะคะ
รับเพิ่มอีกสามสิบแล้วค่ะเป็นหกสิบ
เป็นหกสิบนะครับอ่ะ
เป็นหกสิบท่าน่นะโอ้
ใช่ใช ค่ะ
หกสิบ ท่านนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมที่จะนำจักรยานเนี่ยไปมอบให้กับจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า วันนี้ขอบพระคุณน้องหวานหวานแล้วก็น้องยอสด้วยนะคะ แล้วก็ชวนคุณผู้ฟังไปพบกันนะคะ
ค่ะ
ส่วนครอบครัวข่าวเที่ยงลาไปพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สรุปทุกข่าวในรอบเที่ยงกับครอบครัวข่าวเที่ยง